สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะพาไปชมสารคดีเกี่ยวกับสมุทรศาสตร์และการจัดการชายฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรากันนะคะ
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเป็นภูมิภาคที่มีแนวชายฝั่งยาวกว่า 173,000 กิโลเมตร ครอบคลุมทะเลสำคัญหลายแห่ง
ได้แก่ ทะเลอันดามัน ทะเลจีนใต้และอ่าวไทย ซึ่งทะเลเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญเท่านั้น
แต่ยังเป็นฐานเศรษฐกิจทางการประมง การท่องเที่ยว และวิถีชีวิตของประชาชนหลายร้อยล้านคนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยค่ะ
ดังนั้นสมุทรศาสตร์จึงเป็นศาสตร์สำคัญในการทำความเข้าใจทะเล เพื่อนำไปสู่การจัดการชายฝั่งอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
โดยสมุทรศาสตร์คือวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาทะเลและมหาสมุทรในทุกมิติ แบ่งออกเป็น 4 แขนงหลัก
ได้แก่ด้านที่ 1 สมุทรศาสตร์กายภาพ ที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของคลื่น กระแสน้ำ อุณหภูมิ ความเค็ม และปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง
ซึ่งได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทำให้ทิศทางกระแสน้ำเปลี่ยนตามฤดูกาลส่งผลต่อการกัดเซาะชายฝั่งและการกระจายของสิ่งมีชีวิตค่ะ
ต่อไปคือสมุทรศาสตร์เคมีค่ะ ซึ่งจะศึกษาเกี่ยวกับส่วนประกอบทางเคมีของน้ำทะเลนั่นเองค่ะ
ได้แก่เรื่องของออกซิเจนละลายน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และเหล่าสารอาหารอย่างไนโตรเจนและฟอสฟอรัสค่ะ
โดยในด้านเคมีมีปัญหาสำคัญคือ ปัญหาน้ำเสีย สารเคมีจากชุมชน และโลหะหนักจากอุตสาหกรรม
ทุกคนรู้ไหมคะว่าสิ่งเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้เกิด eutrophication ขึ้นมา และมันก็กระทบต่อห่วงโซ่อาหารในทะเลมากๆเลยค่ะ
ต่อไปเป็นสมุทรศาสตร์ชีวภาพค่ะ เรื่องนี้ศึกษาเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในทะเลเลยนะคะ
ศึกษาตั้งแต่ในเรื่องของแพลงก์ตอน ปะการัง หญ้าทะเลปลา และรวมไปถึงสระน้ำชายฝั่งเลยค่ะ
ทุกคนจะเห็นได้ว่าชายฝั่งของเรามีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากเลยนะคะ แต่ก็เปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงมากๆด้วย
สุดท้ายคือสมุทรศาสตร์ธรณีค่ะ โดยจะมีการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะพื้นมหาสมุทรและชายฝั่งทั้งหมดค่ะ
ได้แก้การทับถมของตะกอน การกัดเซาะบริเวณชายฝั่ง และชายฝั่งของเราในแต่ละรูปแบบค่ะ สมุทรศาสตร์ธรณีจะช่วยอธิบายว่าทำไมถึงเกิดการพังทลายของชายฝั่งอย่างรุนแรงค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูในเรื่องของลักษณะชายฝั่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรากันนะคะ ไปดูกันเลย
ซึ่งก็มีทั้งชายฝั่งป่าชายเลน ชายฝั่งหาดทราย ชายฝั่งหินและแนวปะการังที่สวยงามเลยค่ะ
โดยชายฝั่งของเรามีความสำคัญในด้านของการป้องกันคลื่นลม เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำ ทั้งยังสร้างรายได้จากการประมงและการท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ความกดดันหรือกิจกรรมของมนุษย์อย่างพวกเราเอง ก็ได้ทำให้สมดุลของธรรมชาติเริ่มเสียไปมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
เราพูดถึงลักษณะชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จบกันไปแล้ว ต่อไปเรามาพูดถึงปัญหาชายฝั่งที่สำคัญกันนะคะ
และปัญหาแรกที่เกิดขึ้นคือปัญหาการเกิดการกัดเซาะชายฝั่ง ที่เกิดจากคลื่นลมแรง การตัดป่าชายเลน
และการสร้างสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำทะเล แล้วในหลาย ๆ ประเทศเองก็ได้สูญเสียพื้นที่ชายฝั่งเพิ่มขึ้นในทุก ๆ ปีด้วยค่ะ
ปัญหาชายฝั่งที่สำคัญ เรื่องที่สองคือเรื่องของการเสื่อมโทรมของระบบนิเวศมหาสมุทร
เกิดปัญหาปะการังฟอกขาวจากอากาศที่ร้อนขึ้น หญ้าทะเลมีจำนวนลดลง และป่าชายเลนถูกแปรสภาพเป็นพื้นที่เลี้ยงกุ้ง
ปัญหาชายฝั่งเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องของมลพิษทางทะเล ประกอบไปด้วยเรื่องของขยะพลาสติก น้ำมันรั่ว และสารเคมีสะสมในทะเลค่ะ
แล้วทุกคนทราบไหมคะ ว่าทะเลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นหนึ่งในแหล่งขยะทะเลสูงสุดของโลกเลยล่ะค่ะ ไม่ดีเลยจริงๆ
ปัญหาชายฝั่งเรื่องที่ 4 คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นมากกว่าปกติ
เกิดคลื่นพายุรุนแรง ส่งผลทำให้ระบบนิเวศปรับตัวไม่ทัน และยังส่งผลโดยตรงต่อชุมชนชายฝั่งอีกด้วยค่ะ
เอาละค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการจัดการชายฝั่งอย่างยั่งยืน โดยมีแนวคิดหลักแบบ Integrated Coastal Zone Management
แนวคิดนี้หมายถึงการจัดการชายฝั่งแบบบูรณาการ โดยจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม และวิทยาศาสตร์ค่ะ
เอาล่ะค่ะ เราจะพาไปดูตัวอย่างการใช้วิทยาศาสตร์ร่วมกับชุมชนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะคะ
เริ่มกันที่ประเทศของเราเอง ประเทศไทย เราได้มีการฟื้นฟูพื้นที่ป่าชายเลนหลายแห่ง เพื่อใช้เป็นกำแพงกันคลื่นเข้าสู่ฝั่ง
ไปต่อกันที่ประเทศอินโดนีเซียกันนะคะ ประเทศนี้เขาได้จัดตั้งโครงการฟื้นฟูแนวปะการังระดับประเทศขึ้นมาค่ะ
โดยทำเพื่อทดแทนเหตุการณ์ปัญหาชายฝั่งในเรื่องของการฟอกขาวของปะการังนั่นเองค่ะ
และสุดท้ายประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ประเทศนี้เขาจะมีเขตคุ้มครองทางทะเลโดยชุมชน เพื่อจัดสถานการณ์ดูแลอย่างยั่งยืนค่ะ
ตัวอย่างเหล่านี้นะคะจะแสดงให้เห็นว่าการใช้วิทยาศาสตร์ร่วมกับชุมชน นั่นคือหัวใจของความยั่งยืน
ต่อไปจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเพิ่มเติม จากเนื้อหาหลักที่เราได้กล่าวไปในช่วงแรกนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
มาเรื่องแรก กระแสน้ำทะเลกับการกระจายตัวของสิ่งมีชีวิต เรื่องนี้บอกเราว่ากระแสน้ำมีผลต่อการพาแพลงก์ตอนและไข่ปลาไปยังพื้นที่ต่างๆ ค่ะ
และตัวอ่อนสัตว์ม้ารวมไปถึงการกำหนดช่วงการจับปลา หากกระแสน้ำมีการเปลี่ยนแปลง ระบบนิเวศก็จะเปลี่ยนตามค่ะ
เข้าสู่เรื่องที่ 2 แพลงก์ตอนกับห่วงโซ่อาหารของทะเลในมหาสมุทร เหล่าแพลงก์ตอนพืช รับหน้าที่เป็นผู้ผลิตขั้นต้น
ซึ่งเป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหารทั้งหมดในมหาสมุทร ดังนั้นเมื่อแพลงก์ตอนลดลง จึงเกิดผลกระทบต่อสัตว์ม้าทั้งระบบค่ะ
เรื่องที่ 3 ปะการังกับการป้องกันชายฝั่งทุกคนรู้ไหมคะ ว่าแนวปะการังเนี่ยมันช่วยลดพลังของคลื่นที่ซัดเข้าหาชายฝั่ง
ป้องกันการกัดเช้าชายฝั่ง และยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ทะเลกว่า 25% อีกด้วยค่ะ
เรื่องที่ 4 ป่าชายเลนในมุมของสมุทรศาสตร์ นอกจากป่าชายเลนจะช่วยชะลอความเร็วขึ้นแล้ว ยังมีส่วนช่วยในการดักจับตะกอน
ลดการพังทลาย และยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์ทะเลวัยอ่อนในบริเวณชายฝั่งอีกด้วยค่ะ
เรื่องที่ 5 ตะกอนชายฝั่ง หรือที่เรียกว่า Sediment Dynamic เป็นเรื่องของการเคลื่อนที่ของชายและดิน
ที่เกิดจากคลื่น กระแสน้ำและแม่น้ำ ถ้าหากตะกอนดินขาดสมดุล ก็จะทำให้เกิดการกัดเชาชายฝั่งอย่างรุนแรงด้วยค่ะ
เรื่องที่ 6 ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงกับกิจกรรมชายฝั่ง โดยปรากฏการณ์นี้จะมีผลต่อการเดินเรือและการประมงพื้นบ้าน
เรื่องที่ 7 เรื่องของสมุทรศาสตร์กับภัยพิบัติทางทะเล เช่นสึนามิ พายุหมุนเขตร้อน และคลื่นพายุซัดฝั่ง
โดยมีความเกี่ยวข้องกันที่ภัยพิบัติเหล่านี้จะใช้ข้อมูลทางสมุทรศาสตร์ในการพยากรณ์ป้องกัน และลดความเสียหาย
เรื่องสารพิษสะสมในตะกอนดิน บริเวณพื้นที่ชายฝั่ง เรื่องการแพร่กระจายของมลพิษตามกระแสน้ำ
ต่อไปเรื่องที่ 9 นะคะ คือเรื่องการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเล เช่น น้ำทะเลจะสูงขึ้นจากเหตุการณ์ที่โลกร้อนขึ้น
เมื่อน้ำทะเลสูงขึ้นก็เกิดการกระทบชุมชนชายฝั่งและเกาะเสี่ยงต่อการสูญเสียพื้นที่ชายฝั่งถาวร
ส่วนเรื่องที่ 10 เรื่องการใช้เทคโนโลยีในสมุทรศาสตร์ อย่างเช่นพวกดาวเทียม ทุ่นตรวจ วัดทางทะเล และโดรนสำรวจชายฝั่ง
ซึ่งเทคโนโลยีในสมุทรศาสตร์เหล่านี้นะคะ ก็จะมีส่วนช่วยให้การจัดการชายฝั่งของเราแม่นยำขึ้นค่ะ
เรื่องที่ 11 การจัดการชายฝั่งโดยชุมชน ในเรื่องนี้นะคะ ชุมชนจะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ชายฝั่งของมหาสมุทร
ลดความขัดแย้งทางทรัพยากร ซึ่งตรงนี้นี่แหละค่ะ ที่ทำให้การจัดการชายฝั่งของเรายั่งยืนในระยะยาว
ต่อไปเป็นเรื่องสุดท้ายกันแล้วนะคะ เรื่องที่ 12 สมุทรศาสตร์กับนโยบายของรัฐค่ะ
สรุปแล้ว สมุทรศาสตร์จะมีส่วนช่วยให้มนุษย์เข้าใจทะเลอย่างลึกซึ้งขึ้น และการจัดการชายฝั่งที่ดี ไม่ใช่การควบคุมธรรมชาติ
แต่คือการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างเข้าใจ อนาคตของชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราในวันนี้ค่ะ
จบกันไปแล้วนะคะ กับสารคดีเรื่องสมุทรศาสตร์และการจัดการชายฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
หลังจากที่เราได้ทำความเข้าใจทะเลอย่างลึกซึ้งมากขึ้น ทุกคลื่น ทุกกระแสน้ำ และทุกระบบนิเวศ
กวนเชื่อมโยงกับชีวิตของมนุษย์อย่างแยกไม่ออก แล้วคุณล่ะคะ รู้สึกรักทะเลขึ้นมาบ้างไหม